สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกนะครับ วันนี้เรามาขับเจ้า พี ซี เจ็ดสิบ นะครับโคมัตสุนะครับเนี่ย ไปแล้วครับ มาตักดิน ขายในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็เดินไปหาเทรลเลอร์แล้ว ระยะทางประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรเลยโอ้ย ไปแล้วครับ หมดงานแล้ววันนี้พรุ่งนี้เริ่มใหม่ มื้ออื่นเริ่มงานใหม่ อันนี้เรานั่งอยู่ในห้องเก๋งนะครับเนี่ย ระยะทางไกลอยู่ครับ เทรลเลอร์เขามาไม่ได้นะครับพระเจ้าทางขาด ตอนนี้เอาดินไปใส่แล้ว เอาดินไปใส่แล้ว ตอนนี้ไทยเห็นบรรยากาศภายในแมคโครนะครับของเก่ง โคมัตสุ พี ซี เจ็ดสิบ โอ้ดินแข็ง ใส่ตับมุนเบิด เดินดินอ่อนๆก่อน ไปเรื่อยๆครับ นั่งอยู่ในห้องเก๋งนะครับในบรรยากาศ กับแมคโคร ของทีมงานผู้ใหญ่เรืองสารพัดช่างนะครับ พี ซี เจ็ดสิบ กลับอูแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับตึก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  เสียงน่าจะดังก้องๆหน่อยนะครับนั่งอยู่ข้างใน วันนี้ควบคุม control เองนะครับ กับการเดินรถ วันที่ถ่ายเห็นตอนตักดินก็ไม่มีคนถ่ายให้ก็เลยไม่ ได้ถ่ายตอนตักดิน ก็เลยถ่ายแค่ตอนเดินรถกลับครับเนี่ย นั่นเลือจอดอยู่ไกลอยู่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะย้ายไปอีกบ่อนึง เดี๋ยวจะถ่ายดูนะครับ ไปแล้วครับ เดินรถอย่างเดียวครับ มีรถข้างหน้าหรือเปล่า รถไถกำลังแต่งทาง อยู่กับคูโบต้า รุ่น สี่สิบ นะครับ เจ้าคูโบต้ากำลังแต่งทางอยู่ ข้างหน้า โอ้ เสร็จอย่างนอก เสร็จแล้ว โอ้ เสียงอาจจะก้องๆนะครับสั่นนิดนึงเสียงสั่นนิดนึง เดี๋ยวย่ำทางให้เขาก่อน ย่ำทางย่ำทาง ไปแล้วครับเกือบจะถึงจุดมุ่งหมายแล้ว เกือบจะถึงจุดมุ่งหมายแล้วครับ นู่นแหละตรงกองดินขาวๆนะครับบอลเทเลอร์อยู่ อันนี้เดินไม่ขึ้นเทรลเลอร์นะครับ เสียงอาจจะก้องๆหน่อยนะครับนั่งอยู่ในห้องเก่ง กำลังเดินแมคโครไปขึ้นเทรลเลอร์ก็ เขากับมิตรยาครับในทั้งคางเนี่ย ไปเรื่อยๆครับ คือรถขายโอ่งอย่างเลย พวกกี้กันรวมหมดแล้ว เกียร์เต่าบ่คือชาติ เกือบถึงแล้ว โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันเก้านาที สิบนาทีแหละถึงเทรลเลอร์ ระยะทางไกลอยู่ ออกมาแล้วรถดำ ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ